สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านนะครับในวันนี้ทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของต้นฝรั่งเพาะเมล็ดนะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับ การเพาะเมล็ดฝรั่งซึ่งเป็นความรู้ที่ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าในการเลี้ยงฝรั่งเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบไหนที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยโตเร็วนะครับ ก็คลิปก่อนก็มีคำตอบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา บอกพี่น้องเกษตรกรว่าในการที่เราเพาะเมล็ดเสร็จแล้วนะครับเอามาไว้กลางแจ้งเนี่ยอัตราการเติบโตก็จะดี แต่ทีเนี้ย บางท่านก็บอกว่ามีวิธีการไหนบ้างนะครับ ที่จะทำให้ ต้นฝรั่งเนี่ยมีลำต้นที่ โตเร็ว แล้วก็มีกิ่งก้านสาขาที่เยอะเพื่อที่จะนำไปปลูกในกระถางแล้วก็ทำเป็นฝรั่งแฟนซีนะครับผมก็แนะนำแบบนี้นะครับว่า ตามที่ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับสองต้นนี้นะครับเป็นต้นที่ผมนำมาดูแลไว้กลางแจ้งนะครับ แล้วก็มีต้นอื่นๆด้านหลังนะที่เอาไว้กลางแจ้ง แล้วอีก2ต้นนี้ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นที่อยู่ในร่ม ซึ่งผมกำลังจะบอกว่า2ต้นนี้นะครับกับ2ต้นนี้นะครับมีข้อแตกต่างกันคือว่า2ต้นนี้อยู่กลางแจ้ง2ต้นนี้อยู่ในร่ม ตามคลิปก่อนที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ แล้วตามวิดีโอเนี่ยนะครับตามที่ท่านดูอยู่เนี่ยท่านสังเกตเห็นไหมครับว่า2ต้นนี้จะมีลำต้นที่ใหญ่ แล้วก็2ต้นนี้จะมีลำต้นที่เล็กกว่าครับ ซึ่ง ตามที่สังเกตก็คือว่าหลังจากที่ผมเด็ดยอดแบบนี้แล้วครับเนี่ยต้น นี้ครับผมจะเด็ดยอดเขาออก แล้วก็เขาก็แตกยอดแตกใบใหม่ ตอนนี้ผม ก็เด็ดยอดเขาออกนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็เด็ดยอดเขาออก ก็แตกยอดแตกใบใหม่นะครับ เท่าที่ผมเด็ดยอดเขาออกดูแล้วนะครับ พอเด็ดยอดเขาออกแล้วเนี่ยก็สังเกตดูนะครับว่าลำต้นของเขาเนี่ยจะใหญ่จะโตเร็วนะครับ ดูนะครับเนี่ยสองต้นเนี้ย ลำต้นของเขาจะโตเร็ว สำหรับต้นที่ไม่เด็ดยอดหรือว่าต้นที่เติบโตทำธรรมชาตินะครับเนี่ย ลำต้นก็ยัง ไม่โตเท่าไหร่เขาจะ โตด้านความสูงครับ แต่ ลำต้นส่วนการขยายของลำต้นนี้จะยังไม่โตเท่าต้นที่เด็ดยอดออกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นที่อยู่ในร่มนะเนี่ยสังเกตดูว่าลำต้น จะไม่โตเท่าต้นที่ เด็ดยอดออกนะครับ มาดูสาเหตุนะครับว่าทำไมลำต้น2ต้นแล้วก็ลำต้น2ต้นนี้นะครับที่อยู่ในร่มแล้วก็ที่อยู่กลางแจ้งนี่มันแตกต่างกันเพราะว่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของผมเองนะครับ เนื่องจากว่า2ต้นนี้นะครับผมได้เด็ดยอดออกแล้วก็เขาก็แตกกิ่งก้านใบ แล้วก็ผมก็สังเกตดูว่า ในกรณีที่ว่าเขาแตกกิ่งก้านใบออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับต้นไม้ทุกชนิดนะครับ ถ้าลำต้นไม่แข็งแรงหรือลำต้นไม่ใหญ่พอเนี่ยก็จะทำให้ มีอาการกิ่งหักได้นะครับ นั่นก็แสดงว่า ต้นไม้พวกนี้นะครับ ถ้าเราเด็ดยอดออกมาเนี่ยครับถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำดีๆเนี่ยครับแต่กิ่งก้านออกมาเยอะๆแบบนี้ต้นไม้พวกนี้นะครับแทบทุกชนิดเนี่ยเขาก็จะสร้างลำต้นให้โตขึ้นเพื่อที่จะรองรับน้ำหนักด้านบนครับ อันนี้เป็นลักษณะของพืชโดยทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าทรงพุ่มใหญ่ลำต้นก็ต้องโตไปด้วยนะครับ ถ้าทรงพุ่มยังไม่ใหญ่ลำต้นก็ยังไม่โต ดังนั้นในการเด็ดยอดเนี่ยก็จะทำให้ ต้นไม้แทบทุกชนิดนะครับ สร้างลำต้นให้โตเพื่อที่จะรองรับกิ่งด้านบนที่มี เยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า ถ้าหาก เราไม่เด็ดยอดออกนะครับ กิ่งด้านบนแบบนี้นะครับ เหมือนต้นนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้เด็ดยอดออกนะครับ ก็ทำให้ ต้นพวกนี้มีการเจริญเติบโตที่ สูงอย่างเดียวลำต้นเนี่ยก็จะไม่โตเท่าที่ควรครับ อันนี้เพราะว่าเขายังไม่มีกิ่งมีก้านเยอะครับ ก็เป็นจุดที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าต้นไม้ที่อยู่กลางแจ้งแล้วก็เราเด็ดยอดออกนะครับ เพื่อให้เขาแตกกิ่งก้านใบเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับลำต้นของเขานี่จะโตเร็วกว่าต้นที่ ไม่เด็ดยอดออกแล้วก็ต้นที่อยู่ในร่มนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของทางสวนเกษตรวันหยุดของเรานะครับ ที่ได้นำมาเปรียบเทียบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดูว่าต้นที่อยู่ในร่มแล้วก็เราไม่เด็ดยอดเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้นที่อยู่กลางแจ้งแล้วก็เราเด็ดยอดเนี่ยลำต้นมีขนาดใหญ่ กว่าต้นที่อยู่ในร่มเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็มีการดูแลทั้งปุ๋ยทั้งน้ำแล้วก็การให้อาหารเสริมเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ยกเว้นว่าการเด็ดยอดแล้วก็ การที่เอามาไว้กลางแจ้งแล้วก็อยู่ในร่มแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยก็นำมาให้เห็นกันชัดๆนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดพอสมควรครับ หากท่านใดที่ทำอยู่แล้วเนี่ยก็พอจะรู้เคล็ดลับนี้ เป็นการทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ผมนำมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่ทราบ แล้วก็ท่านใดที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็สามารถนำแนวทางนี้หรือว่านำความรู้นี้นะครับ ไปเผยแพร่ให้กับท่านอื่นได้ แล้วก็ไปลองทำดูนะครับ เพราะว่าผมทำแล้วก็ถือว่าได้ผลดีนะครับสำหรับการดูแลฝรั่งเพาะเมล็ดให้เติบโตได้ดี แล้วก็มีลำต้นที่โตแข็งแรงพร้อมที่จะนำไปเสียบ แล้วก็ ไปทำการเสริมรากหรือว่านำไปทาบกิ่งแบบนี้นะครับครับสำหรับวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกับพี่น้องเกษตรกรเพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ